เสียงเรียกของพ่อที่ต่างจากทุกๆวัน
มาอาบน้ำเร็วๆลูกเร็ว
มาอาบน้ำเร็วๆลูกเร็ว
เรียกอาบน้ำแบบนี้ถ้าในอดีตแล้วก็เขาจะมาทันทีเลยครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยดูลีลาของเขาสิครับ กว่าจะลุกกว่าจะเดินเนี่ยลีลาเยอะมากๆจริงๆเลยครับ มีนาอยากเล่นอยู่ค่ะพี่แอด พักบ้างก็ได้นะมีนา บอลเนี่ยไม่หนีหนูไปไหนหรอกน่า กลัวเพื่อนบอลจะเหงาค่ะ เวอร์เชีย หลังจากนั้นเขาก็ไปอาบน้ำครับทุกคน แต่ยังห่วงเล่นแล้วก็ห่วงเพื่อน เล่นบอลจนกลิ้งออกไปจากคอก ดูความสามารถพิเศษของมีนากันสิครับ ฉลาดมากจริงๆครับทุกคน ใจเธอเนี่ยนิ่งมากเลยนะครับ ไม่ลุกลี้ลุกลน ใช้ความใจเย็นค่อยๆเขี่ยค่อยๆกลิ้ง ในที่สุดบอลก็กลับมาอยู่ในคอกครับ เก่งมากเลยนะครับมีนา ชมอีกและชมอีกและ ไม่ต้องชมมีนาเยอะมากหรอกค่ะ มันธรรมดามาก มีนาเคยชินแล้วค่ะ พอได้บอลคืนมาเธอก็ยอมอาบน้ำแต่โดยดีครับ อาบไปเล่นไปก็เอาที่เธอสะดวกนะครับ ขอแค่ส้มจุกเนี่ยมีความสุขก็พอแล้วล่ะครับ ช่วงนี้ส้มจุกเขามีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูงมากครับ บอลชิ้นนี้เป็นชิ้นที่พี่จันส่งมาให้ครับ ส่งมาให้หลายวันแล้วล่ะ แต่กำลังอยู่ในช่วงปรับพฤติกรรมให้ใช้ชีวิตอยู่กับแม่แสนดีไงล่ะ พี่หมอก็เลยยังไม่ได้อนุญาตให้นำบอลมาเล่นครับ แต่พอมีนาสอบผ่านก็เลยได้รับอนุญาตจากพี่หมอครับ ก็เลยเล่นซะเต็มที่เลยครับ เล่นแบบตลอดเวลาเลย แม้กระทั่งเวลาที่เธอหลับ ลูกฟุตบอลเนี่ยก็ต้องอยู่ในสายตาตลอดเวลาครับจำได้ไหมครับวันก่อนที่ซ่อมบอลลูกนี้เสร็จใหม่ๆเนี่ยบอลไปอยู่ในแม่แสนดีครับ พอเด็กเขาเห็นเนี่ยเขาถึงกับร้องลั่นคอกเลยนะครับ อยากได้บอลคืน แต่ไม่กล้าไปขอแม่ตรงๆ ก็เลยร้องซะ เล่นเอาตกใจกันไปทั้งคอกเลยครับ ทำไปได้นะครับมีนา ของมีนาค่ะพี่แอด แค่หนูเดินไปบอกแม่เฉยๆ แม่เขาก็คือหนูแหละมีนา ไม่คืนหรอกค่ะ เพราะว่าเล่นแล้วสนุกมาก จนไม่อยากให้ใครแตะเลยค่ะ นั่นมันมีนาไง แต่ผู้ใหญ่อะเขาไม่เป็นแบบนั้นหรอกนะ ไม่เชื่อค่ะ ทีหลังมีนาลองดูนะ ไปขอดีๆ พูดจาให้น่ารัก เชื่อพี่ แล้วหนูเนี่ยจะมีชัยไปกว่าครึ่งเลยนะ ค่ะ พี่แอด กว่าจะอาบน้ำเสร็จเสียเวลาไปค่อนข้างนานมากเลยครับ แต่ก็เสร็จจนได้แล้วครับ พออาบน้ำเสร็จก็กลับมาหน้าก่อนแล้วนะครับ เป็นช่วงเวลาที่สะอาดที่สุด ซึ่งมันก็จะผ่านไปอย่างรวดเร็วมากเลยนะครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยเธออาบน้ำเสร็จแล้ว เธอก็เริ่มทาครีมกันแดดอีกแล้วครับ ดูสิครับ สวยแล้วก็น่ารักมากเลยครับ สวยจนแทบจะไม่ใช่ช้างแล้วล่ะตอนนี้เนี่ย งานนี้เละแบบนี้แถมยังมีบอลสีชมพูอยู่ด้วยอีก พี่แอดบอลเนี่ยเขารักมีนามากๆเลยนะ ไม่เคยดื้อกับมีนาเลยค่ะ ตามใจมีนาทุกอย่างเลยค่ะ นี่แหละค่ะเพื่อนสนิทต้องเป็นแบบนี้ค่ะพี่แอด เพื่อนตามใจมีนาว่างั้นเถอะ มันแน่อยู่แล้วค่ะ เพื่อนน่ารักก็ต้องคู่กับเพื่อนน่ารักอย่างมีนาค่ะ มันก็ถูกต้องแล้วนี่คะพี่แอด บางทีเพื่อนก็ต้องเตือนเพื่อนด้วยนะ เช่น เพื่อนต้องอาบน้ำ เพื่อนต้องนอน เพื่อนต้องกิน ให้รู้จักควบคุมเวลา แล้วก็รักษาเวลาด้วย พี่แอด ไม่ได้หมายถึงมีนาใช่ไหมล่ะคะ มีนาแหละ วันนี้เป็นวันพิเศษของมีนานะครับทุกคน ซึ่งเกือบ2 เดือนที่ผ่านมา มีนาเขาอยู่กับแม่แสนดีครับ แม่แสนดีเนี่ยแทบจะไม่เลอะเปรอะเปื้อนไปด้วยฝุ่นเลยนะครับ เธอค่อนข้างดูแลตัวเองดีมากๆเลยครับ ถึงแม้ว่าช้างเนี่ยจะมีการพ่นดินพ่นทรายเพื่อเคลือบผิวก็เถอะ แต่แม่แสนเนี่ยเขาทำน้อยมากครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันพิเศษครับ เธอเห็นลูกสาวเธอเนี่ยสวยเป็นพิเศษครับ เธอก็คงอยากจะสวยเหมือนลูกสาวเธอบ้าง เธอก็เลยเป็นทุกอย่างให้มีนาครับ แม่รับก็คือรับทุกอย่างที่มีนาเป็นครับ ทำตามลูก ลูกผาทำ ภาพก็เลยออกมาให้เราเห็นแบบนี้ครับ คุณแม่ขาเอาอีกค่ะ เริ่มสวยแล้วค่ะ คุณแม่ขาพ่นดินพ่นทรายลงไปเยอะๆเลยค่ะ อายุยิ่งเยอะต้องแต่งเยอะๆค่ะ คุณแม่ เราจะได้เพิ่มเสน่ห์ให้ตัวเอง คุณแม่เชื่อมีนานะคะ มีนารับรองเลยค่ะ วันนี้หนุ่มๆสาวๆต้องมองคุณแม่แบบใจฟูจริงๆมากๆเลยค่ะ พี่แอด พี่แอด มีนาบอกแล้วไง ใครๆก็หลงรักมีนาหมดแหละ วันนี้เนี่ยพี่เชื่อมีนาจริงๆเลยซนยังไงจนแม่ทนไม่ได้ ยอมซนตาม ซนแบบมีนาไงพี่แอด กลายเป็นความน่าเอ็นดูของแม่แสนดีเลยนะครับ ตั้งแต่มีลูกมีนามาเนี่ย ชีวิตของแม่แสนดีเนี่ยมีสีสันขึ้นเยอะมากเลยจริงๆครับ แม่แสนดีเนี่ยเขาเป็นคุณแม่ยุคใหม่เลยจริงๆครับ เป็นเพื่อนลูก ขอบคุณหมอ ลุงควาน พี่ควาน เจ้าหน้าที่โคชบาลทุกท่านที่ดูแลน้องอย่างดีจนมีความสุขมากมายขนาดนี้ และก็ขอบคุณพี่ต้าครับ ที่ส่งต่อความสุขในทุกวัน ขอบคุณครับ